มาพูดคุยกันนะครับกับพี่มี่ทิวาชินธาดาพงศ์นายกสมาคมนักลงทุนประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่มี่ครับ
สวัสดีคุณปั๊บสวัสดีทุกท่านครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงสิ้นปีแล้วนะครับ บรรยากาศการซื้อขายเป็นไปอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงฤดูกาลประกาศผลประกอบการกันไปหนึ่งในธีมที่นักลงทุนทั่วโลกจับตาก็คือธีมเรื่องของ เอ ไอ ครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการประกาศผลประกอบการของ Nvidia งบออกมาดีนะครับทั้ง Top Line Bottom Line กำไรโตผู้บริหารส่งสัญญาณว่าไตรมาสสี่นี้น่าจะยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม้ว่าตัวเลขผลประกอบการจะออกมาดีสูงกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยแต่หุ้นของ Nvidia เริ่มเผชิญแรงเทขายแล้วแล้วพอหุ้น Nvidia ปรับตัวลงมานะครับหุ้นตัวอื่นในกลุ่มก็ปรับตัวลงมาด้วยทำให้ปีนี้ครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนเริ่มให้ผลตอบแทนไปลบแล้วแล้วพอหุ้นสหรัฐติดลบนะครับหุ้นทั่วโลกก็เงียบเหงาซบเซาไปตามๆกันพี่มี่ประเมินครับเรื่องของการประกาศงบแล้วก็เรื่องของหุ้นในกลุ่ม เอ ไอ ที่เพิ่งจะเป็นกระแสก่อนหน้านี้ร้อนแรงในตอนนี้ยังไงครับ
ก็จริงๆ ถ้าส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่า เอ ไอ เนี่ย โดยเฉพาะการ confirm จากงบ Nvidia ที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ย ต้องบอกว่า เออเขายังทำได้ดีเนาะแล้วก็ไอกระแสที่บอกว่า
ครับ
เอ ไอ Bubble เนี่ย ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะใช้เวลา prolong ไปนานกว่านี้แล้วล่ะ มันคงยังยังไม่ได้แตกในวันสองวัน หรือว่าในไตรมาสสองไตรมาสแล้ว แล้วก็ Nvidia เจนเซ่นหวงเนี่ยก็ออกมาประกาศเองด้วยว่า Outlook ไตรมาสสี่หรือว่า Backlog เนี่ยของปีถัดๆไปเนี่ยยังเกือบห้าแสนล้านเหรียญเนาะซึ่งมันใหญ่ก็เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าแรงขายในช่วงนี้คงไม่ใช่แรงขายจากนักลงทุนที่เชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยแตกแล้ว แต่มันน่าจะมาจากการที่ Fed เนี่ยเริ่มมีประเด็นในการลดอัตราดอกเบี้ยเนาะหลายคนอาจจะบอกมาเกี่ยวกันยังไง ก็คือก่อนหน้านี้เรามองว่า
ครับ
เอ ไอ เติบโตดีใช่ไหมครับ อัตราดอกเบี้ยก็จะต้องเป็นขาลงแน่นอน เราเห็นเลยว่าจะลงสามครั้งหรือสี่ครั้งเนี่ยในอย่างน้อยในเดือนธันวาเนี่ยเราน่าจะเห็นสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยพอ Fed เริ่มมาให้สัญญาณที่ไม่ชัดเจนในการลดดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งหุ้นเทคโนโลยีอะครับคุณปั๊บมันจะมีภาวะผูกพันเนาะการ discount cash flow หรือการประเมินมูลค่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเกี่ยวพอสมควรนี่นี่โชคดีนะครับต้องบอกว่าโชคดีที่
ครับ
Nvidia ออกงบออกมาดีกว่าคาดนะ
อืม
ถ้าคุณปั๊บเห็นงบ Nvidia ออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยสถานการณ์จะเลวร้ายกว่าที่เราคุยกันวันนี้เยอะเลยนะครับเพราะว่ามันจะไปผนวกกับการลดดอกเบี้ยช้าลงของ
ครับ
Fed ด้วยเนี่ยหุ้น เอ ไอ ก็อาจจะลงได้รุนแรงกว่านี้ แต่ถ้าเกิดดูจาก Outlook ที่ Nvidia ประกาศมานะครับ ดูจากงบการเงินต่างๆในแต่ละบรรทัดเนี่ยยังไม่ได้คิดว่า เอ ไอ โดยเฉพาะในพวกไมโครชิปเนี่ยกำลังมีปัญหา oversupply หรืออะไรเลย คืออ่านจาก outlook ของเจ็ดนางฟ้าเนี่ย capex ของทุกคนก็ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเนาะส่วนตัวก็คิดว่าสถานการณ์ของ เอ ไอ เนี่ยคงไม่ได้ลงมาเพราะตลาดกังวลเรื่อง peak ของ Bubble หรือว่า Bubble มัน ฟูเต็มที่จนจะแตกแล้วเนาะอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องของสภาพคล่องเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เอามาคิดลด
ครับ
valuation มากกว่าครับคุณปั๊บ
ครับ มุมมองพี่มี่ต่อหุ้นในกลุ่ม AI ตอนนี้ แล้วก็หุ้นในกลุ่มเทคยักษ์ใหญ่นะครับ พวก Hyperscaler ต่างๆเนี่ยพี่มี่มองว่าเป็นยังไงบ้างครับ มีความกังวลเรื่องของ valuation แค่ไหนตึงตัวไหมแพงเกินไปไหม
ส่วนตัว
หรือว่าฟองสบู่ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้มีโอกาสจะแตกในเร็วๆนี้หรือเปล่าครับ
ก็ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันแพงเกินไปอยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาของมันเนาะหมายถึงว่าช่วงที่ผ่านมาพวกนี้ก็อาจจะเทรดพรีเมียมขึ้นมา
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ ถ้าเราดูจาก พี อี ratio อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ narrative หรือเรื่องเล่าเนี่ยมันก็เดินทางมาไกลพอสมควรเนาะวันนี้เนี่ยถามว่ามันจะแตกเมื่อไหร่เนี่ยเป็นคำถามพันล้านเหรียญเนาะไม่มีใครรู้แน่นอน
ครับ
แต่มันก็มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะถ้าถ้าจะฝากไว้ให้คิดหรือเป็น key ที่ผมรู้สึกว่าเป็นจุดจุดเปลี่ยนใหม่ที่สำคัญใน สองสาม วันนี้จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับงบของ Nvidia ที่ประกาศออกมาหรอก ถ้ามองในเชิงภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่า เอ ไอ model เนี่ยแต่แต่ก่อนเนี่ย OpenAI หรือ ChatGPT เนี่ยนำขาดเลยคุณปั๊บคือนำขาดหมายถึงว่าไม่ว่าจะวัดด้วยวิธีไหนเนี่ยหรือในเชิงของ user การใช้งานด้วยตัวเราเองเนี่ยเราจะบอกได้เลยว่า ChatGPT มันฉลาดกว่าด้วยทุกมุมเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้เริ่มมีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
เริ่มมีวิศวกร เริ่มมีคนที่เป็น software engineer เนี่ยออกมาบอกว่า Gemini ฉลาดกว่าในหลายทิศทางเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับถามว่าสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่าที่ก่อนหน้านี้เราบอกมันมี circular revenue อยู่ในอุตสาหกรรม เอ ไอ เนาะว่า OpenAI ไป co กับ Miracle ไอ Oracle ไป co กับคนนู้นคนนี้เนี่ยปั่นกันไปปั่นกันมาเนี่ยเอ้ถ้าเกิดรายได้ไม่เข้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วหลายคนก็รู้ว่า OpenAI เองเนี่ยปีนี้เท่าที่เท่าที่ผมอ่านล่าสุดก็อาจจะมีรายได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ billion เนาะก่อนหน้านี้อาจจะ สิบสามถึงสิบสี่ billion ถ้าเขาทำได้ในกรอบบนจริงๆเนี่ยแต่เขามีภาระที่จะต้องลงทุนในอนาคตที่เมื่อกี้เราพูดว่าเป็น circular circular capex ลงทุนกันไปลงทุนกันมาเนี่ยเขาพูดกันถึง หนึ่งจุดสอง trillion ใช่ไหมครับ
ครับ
แปลว่าอะไรแปลว่า OpenAI เนี่ยยังจะต้องหาผู้ร่วมทุน หาการระดมทุน หรืออาจจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ หรือทำยังไงก็ได้ แต่จริงๆ เขาต้องการเงินทุนอีกมหาศาลแหละ ในการจะขับเคลื่อน เอ ไอ ซึ่งเงินลงทุนจำนวนมหาศาลพวกนี้การจะใส่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องเห็นเทคโนโลยีของ OpenAI ที่นำขาดคู่แข่งขันนะคือพูดง่ายๆ วันนี้ OpenAI ยังเป็นบริษัท private company เป็น startup ที่เขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยการเราจะเติมเงินให้บริษัทลักษณะนี้คุณปั๊บมันต้องมีความมั่นใจยิ่งกว่าบริษัทในตลาดอีกนะ
ครับ
เพราะมัน exit ยากใช่ไหมครับ
อืม
พอ Gemini มันทำได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้ว Gemini นี่แผนเขาซับซ้อนนะครับ ตอนนี้เข้าใจว่าเขาให้นักศึกษาทั่วโลกใช้ฟรีเลยนะ รวมถึงประเทศไทยด้วยใช้ฟรีปีหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไปเพิ่มแรงกดดันให้กับฝั่ง OpenAI ว่าคุณจะสามารถสร้างโมเดลสร้าง เอ ไอ โมเดลเพื่อทำให้นักลงทุนที่ใส่เงินเนี่ยเขามั่นใจได้ไหมว่าท้ายที่สุดคุณจะเป็นผู้ชนะอยู่ดี เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยตอนการที่เราใส่ valuation ให้เยอะๆเนี่ยมันต้องมีความเชื่อบางส่วนอะที่มันเชื่อว่า winner ต้อง take all เนาะวันนี้พอมันไม่ clearly winner อะหมายถึงว่ามันดูไม่ได้ชนะใสๆอะเราเห็น Gemini ตามมาแบบติดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่าอันนี้จะเป็นประเด็นถัดไปเนาะถ้าเกิดสมมุติว่า Gemini ทำได้ดีกว่านี้ แล้ว OpenAI เกิดระดมทุนยากขึ้นเนี่ยไอแผน CAPEX ในระยะถัดๆไป อาจจะไม่ใช่สองไตรมาสเนี้ยอาจจะหลังจากสองไตรมาสเนี้ย
ครับ
demand ของชิป Nvidia การขยาย Data Center ของแต่ละเจ้าเนี่ยมันจะมีทิศทางอะไรที่เปลี่ยนไปไหมก็ต้องจับตาดูครับ แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าในระยะสั้นๆ คือ สอง ไตรมาสเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น แต่ในระยะถัดไปเนี่ยต้องติดตามดูไม่ว่าจะเป็น Monthly Active User ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโมเดลต่างๆ ที่เขาจะเปิดตัวมาเนี่ยว่า OpenAI จะแก้เกมได้ไหม เพราะ OpenAI ตั้งแต่ผมผมว่าตั้งแต่ สี่จุดหนึ่ง เนี่ย
ครับ
เป็นต้นมาเนาะตอน ห้าจุดศูนย์ ก็ไม่ว้าวแล้วเนาะ ห้าจุดหนึ่ง
อืม
เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้างใช่ไหมแต่ Gemini พอเปิดตัว สองจุดห้า เราก็ว้าวมาทีหนึ่งแล้ว พอเปิด สามจุดศูนย์ เปิด Nano Nano ไอ้ Banana Pro ใช่ไหมครับ
บานาน่า ครับ
โอ้โห ก็สุดๆเลย หรือไอ้ Veo สาม การทำวิดีโอเนี่ย มันเรียกเสียงฮือฮาได้มากกว่า OpenAI เนาะหลายคนอาจจะบอก เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรจริงๆ มันเกี่ยวโยงกันหมดนะครับ คือคล้ายๆกับตอนที่ยังไม่เห็นผู้แพ้ผู้ชนะเนี่ย ทุกคนมันก็ต้องระดมทุนสร้าง computing power เพื่อแข่งขันกันเนาะสร้างโมเดลให้ฉลาดที่สุดอะแต่เมื่อไหร่ที่มันมีตัวตัวตัวตัดสินแล้วว่าตัวไหนฉลาดกว่ากันเนี่ย ผมเชื่อว่าเม็ดเงินการลงทุนก็น่าไปตั้งข้อสังเกตอีกทีนึงว่ามันจะลดลงไหมหรือว่าจริงๆ ถ้ามันมีคู่แข่งที่น้อยลง มันจะเกิดภาพอะไรขึ้น โดยเฉพาะสองวันนี้เราเห็นโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าจะเอาชิป Nvidia บางรุ่นใช่ไหมครับ ไปขายให้จีนได้ละจากที่เมื่อก่อนบอกชิปรุ่นแย่กว่านี้ก็ไม่ให้ขายเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นสัญญาณสัญญาณเขาเรียกว่าอาจจะรวมๆกันแล้วหลายคนที่คิดในแง่ลบอาจจะมาผูกกันแล้วเป็นสัญญาณร้ายได้นะว่าเอ๊ะหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์จะคุยกันแล้วรู้สึกว่า Nvidia ควรจะหาตลาดใหม่มาเพิ่มเติม เพื่อป้องกันว่าวันหนึ่งเกิดตลาดมันหดตัวลงเร็วเนี่ยทำยังไงให้ bubble ของ เอ ไอ มันยังไปต่อได้เนาะอันนี้ก็ฟังจากมุมมองที่คนที่มองในแง่ลบนะครับ แต่ในแง่บวกเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเอ่อ เอ ไอ เนี่ยยังไปอีกไกล แต่จุดที่เราต้องติดตามก็คือความก้าวหน้าของแต่ละโมเดลนี่แหละ ซึ่งวันนี้เราเห็นโมเดลความฉลาดยังอยู่ที่อเมริกานะ แต่ถ้าเราไปดูสิทธิบัตรแล้วกัน เรื่อง use case หรือเรื่องการเอา เอ ไอ นำไปใช้คุณปั๊บเอาของปลายปีที่แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
ครับ
อเมริกามีจดไว้ หกพัน กว่าสิทธิบัตรเนาะ จีนมี สามหมื่น กว่า สามหมื่นหกพัน อะไรทำนองเนี้ย คือเยอะกว่าอเมริกา หก เท่าอ่ะ เพราะนั้นถ้าจีนเขาเขามุ่งเน้นวิธีการต่อยอดเนี่ย
ครับ
อเมริกาจะจะเก่งในการที่จะนำ เอ ไอ มาคิดเงินได้เยอะขึ้นเร็วๆ หรือเปล่าเทียบกับเงินลงทุนที่ใส่ลงไปแบบไม่อั้นจริงๆ ใส่ลงไปแบบปีนี้ สี่แสนล้านเหรียญ ปีหน้าเขาบอก หกแสนล้านเหรียญเนี่ยเอ่อมันจะมี payback period ยังไง อาร์ โอ ไอ ซี ในระยะยาวเนี่ยนักลงทุนจะยังมีความเชื่อมั่นในบริษัทเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ผมว่าประเด็นพวกนี้เป็นประเด็นที่ต้องติดตามหลังจาก หก เดือนนี้นะครับ แต่ demand ในการขายชิปขยาย Data Center เนี่ยผมเชื่อว่าใน สามหรือ หก เดือนข้างหน้าเนี่ยคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก ทุกคนคงวางแผนลงทุนไปแล้วล่ะ เราคงเห็น progress ของการขยาย Data Center หรือการส่งมอบ จี พี ยู ชิปเนี่ยยังเยอะเหมือนเดิมครับคุณปั๊บ
ครับ ครับ พี่มี่เห็นการปรับฐานหรือว่าการย่อตัวลงมารอบนี้ของหุ้นในกลุ่ม AI ครับ คิดว่าจะมีโอกาสลงลงต่อไปได้อีกลึกหรือเปล่า หรือว่าใครที่กำลังรอที่จะซื้อ buy the dip หรือว่าจะรอเข้าไปช้อนเนี่ย จังหวะแบบนี้ใกล้ถึงเวลาที่เหมาะสมหรือยังครับ
ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วมองมองให้ลึกขึ้นนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะคนถัดไปเนาะจริงๆเกม
ครับ
เอ ไอ มันคงจะพูดเป็นภาพรวมไม่ได้ละผมว่าโดย valuation ตรงนี้ภาพรวมหรือว่าการการขึ้นของตลาดเนี่ยมันขึ้นมาได้พอสมควรละแต่ตัวที่จะไปต่อเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวที่เป็นผู้ชนะหรือว่าสร้างแอปพลิเคชันบน เอ ไอ ซึ่งมันมองยากนะว่าจะเป็นใคร แต่วันนี้เราเห็นผู้ชนะที่ดูเหมือนจะทำได้ดีก็คือ Google เนาะ
ครับ
หุ้นก็วิ่งขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องรวมไปถึง Berkshire Hathaway ก็เข้ามาซื้อด้วยอะไรเงี้ย ผมว่าต้องเลือกแล้วล่ะ ตรงนี้คงพูดเป็นเหมากลุ่มว่า เอ ไอ Microchip อะไรอย่างเงี้ยผมมันไม่ได้ละ อาจจะต้องมาเลือกเป็นรายตัวว่าใครอ่ะที่จะต่อยอดขึ้นไป ใครที่จะ
ครับ
monetize มันได้เร็วกว่ากัน ใครที่จะสร้าง use case ของ เอ ไอ ได้เร็วกว่ากัน ซึ่งจริงๆผมก็ติดตามทั้งฝั่งอเมริกากับจีนเนาะ จีนจะดูไปได้ไกลกว่าจริงๆครับคุณปั๊บ ตอนนี้ผมได้ข่าวมานะว่าจีนก็กำลังเริ่มจะทำภาพยนตร์เป็นหนังละ
ครับ
ต่อไปถ้าเป็นหนังที่ถ่ายทำปกติเนี่ยเราดูได้ตามปกติฟรีเลยนะครับคุณปั๊บ แต่ถ้าคุณปั๊บอยากเป็นพระเอกเนี่ยอาจจะจ่ายเงินเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
เนี่ยผมว่าจีนมันเก่งในเรื่องการเขาเรียกว่าเรื่องในการคิดเอา เอ ไอ มาหาเงินน่ะคุณปั๊บนึกออกไหมคือแต่ว่าฝั่งอเมริกามันยังเหมือนว่า
อืม
เอ ไอ เป็นเรื่องการถามตอบเป็นเรื่องเชิงวิชาการเป็นเรื่องการหาความรู้เนาะคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะทำไมฉันต้องจ่ายเงิน เอ ไอ อ่ะเหมือนเราบอกจ่ายเงินเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อใช้
ครับ
ChatGPT โอ้โหคนใช้แปดร้อยล้านคนนี่มีคนยอมจ่ายเงินยี่สิบล้านคนเองแต่ถ้าบอกว่าให้จ่ายร้อยบาทหรือสองร้อยบาทแล้วได้เล่นเป็นพระเอกหนังเนี่ยบางคนอาจจะยอมใช่ไหมครับจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันของ เอ ไอ แหละแต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนยังไงให้คนเขาเรียกว่า เห็นประโยชน์เห็นคุณค่าและยอมจ่ายเงินมาเนี่ยผมว่าเป็นโจทย์ที่บริษัท เอ ไอ ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ต้องคิดและใครทำได้ดีกว่าคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะในเกมต่อยอดจริงๆผมว่าวันนี้ เอ ไอ มันผ่านเฟสของการคิดค้นผ่านเฟสของการทำให้มันฉลาดแล้วล่ะตอนนี้คนชนะคือเอาความฉลาดของมันเนี่ยไปทำอะไรได้อีกเรามีเด็กที่จบปริญญาเอกละอ่าถ้าเราเทียบเป็น เอ ไอ เป็นเป็นเด็กจบปริญญาเอกนะเรามีหลายคนละแต่ทำยังไงให้เด็กเหล่านี้เขาสามารถจะสร้าง use case สร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์คนส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเนี่ยคือจุดถัดไปที่เราต้องมาวิเคราะห์กันครับผม
ครับ จาก AI ของฝั่งสหรัฐอเมริกาไปแล้วไปดู AI ในฝั่งจีนบ้างครับพี่มี่ช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าหุ้นเทคจีนหุ้น AI จีนก็ปรับตัวลงมาเช่นกันนะครับพี่มี่มองแรงกดดันของจีนเนี่ยเหมือนกับสหรัฐหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันมันมีอะไรที่เหมือนกันบ้างครับ
จีนนี่แตกต่างเยอะครับคุณปั๊บเอาอย่างวันนี้
ครับ
Large Language Model ในจีนเนี่ยมีสองร้อยกว่าเจ้านะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบน่าตกใจนะเยอะขนาดนี้สิบสองเจ้าเนี่ยเป็นสิบสองเจ้าที่มีคนใช้จำนวนมหาศาลเจ็ดร้อยกว่าล้านคนเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่มีจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่น่าน่าเป็นข้อสังเกตใหญ่ก็คือไอ ของ เอ ไอ จีนทุกตัวเลยนะคุณปั๊บส่วนมากแล้วกัน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็น Open Source หมายถึงว่าให้ใช้ฟรี
ครับ
ราคา เอ พี ไอ ก็ถูกมาก ถูกจนผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนที่ทำเนี่ยเขามองมองไอเดียเรื่องนี้ยังไง หรือว่า policy จากข้างบนที่จีนมองลงมาเนี่ยมันต่างจากอเมริกายังไง เพราะอเมริกาเนี่ยจะเป็นระบบปิดแล้วกัน จะมีเอ่อมี Meta ใช่ไหมครับที่ทำเป็น Open Source เจ้าเดียวแต่ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นระบบปิดเนี่ยคือคนที่ทำเป็นระบบเปิดเนี่ยมันคิดได้ได้หลายแบบเหมือนกันเนาะบางครั้งเขาอาจจะเชื่อว่าท้ายที่สุดเนี่ยไอตัวโมเดล เอ ไอ ความชาญฉลาดพวกนี้ อ่ามันอาจจะเป็น commodity อ่ะที่ราคาเท่าๆกันนั่นแหละ แต่เขาจะเอาจับมันเนี่ยไปใส่ในแอปพลิเคชันของเขาอย่างเช่นเบอร์หนึ่งตอนนี้เป็น DeepSeek เราก็ยังไม่รู้จะไปอยู่ในอะไรใช่ไหมครับเบอร์สองของจีนเนี่ยคือโต้เป่าคือ TikTok เขาอาจจะเอา เอ ไอ เขาเนี่ยที่พัฒนาให้ใช้ฟรีเนี่ยแต่ไปต่อยอดแล้วไปคิดตังค์บน TikTok ได้ในจีนอะไรเงี้ยหรืออ่าเสี่ยวมี่ก็อาจจะเอาไปใส่ในฮาร์ดแวร์ตัวเอง คือจีนก็อาจจะรู้แหละว่าซอฟต์แวร์เขาไม่ได้เก่งเท่าอเมริกาเขาอาจจะทุบให้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีราคาต่ำมากๆอ่ะเพื่อจะทำให้ฮาร์ดแวร์เนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วจีนตอนนี้ทุกลมหายใจเข้าออกถ้าเราฟังสัมภาษณ์ผู้นำจีนเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ เอ ไอ ก็เป็น robotic นะครับก็เป็น เอ ไอ Physical คือเขาคิดแต่เรื่องนี้เพราะนั้นเราก็รู้เลยว่าปลายทางของเรื่องนี้เขาอาจจะคิดว่าสร้าง เอ ไอ โมเดลให้มันถูกที่สุด แล้วค่อยไปเอากำไรในหุ่นยนต์หรือเปล่า หรือไปเอากำไรในฮาร์ดแวร์ในโทรศัพท์มือถือใน ไอ โอ ที ในรถยนต์หรือเปล่า อันนี้เป็นจุดที่ต้องติดตามมันเป็นคนละคนละภาพกันเลยนะครับ แต่สองโลกนี้ผมยังเชื่อว่ามันยังไม่ได้ทับซ้อนกันเท่าไหร่หมายความว่ามันแยกกันเดินสองสายอะอเมริกาเขาก็เขาก็ขายขายคนในโลกเหมือน Enterprise ทั่วไปอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปใช้ของจีนเอา DeepSeek มาใช้ในองค์กรอ่ะแน่นอนองค์กรขนาดใหญ่ก็อาจจะยังมีข้อกังวลเนาะองค์กรเล็กๆอย่างเราก็อาจจะใช้ได้อะไรเงี้ยมันก็มีมีจุดที่ผมเชื่อว่ามันยังไม่ได้ไม่ได้ถึงกับว่าจะมารวมกัน หรือว่าถึงจุดที่จะมาปะทะกันคือโอกาสและตลาดมันใหญ่ขึ้นมากจริงๆมันยังมันยังมีโอกาสใน เอ ไอ เยอะมาก เพียงแต่วันนี้ไอ้เรื่อง narrative เก่าๆที่บอก เอ ไอ จะพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันได้ซึมซับและ price in เป็นราคาเรียบร้อยแล้ววันนี้คุณจะต้องหาคนที่เอา
ครับ
เอ ไอ ไปต่อยอดให้เจอว่ามันคือคนไหนนะ
อืม
หุ้นตัวนั้นมันถึงจะเป็นหุ้นที่ perform ถัดไปเนาะเพราะวันนี้ต้องบอกก่อนว่า valuation โอ้โหทั้งจีนทั้งอเมริกาที่ผ่านมาเราเราคุยกันมาก็คือมันขึ้นมาเยอะจริงๆอ่ะคุณปั๊บ
ครับ
เราต้องหาเรื่องใหม่ละหาคนที่จะต่อยอดแล้วเพราะ เอ ไอ นี่เราคุยกันมาวันนี้พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ก็เปิดตัว OpenAI ก็พฤศจิกา สองพันยี่สิบสอง มาสามปีแล้วเนาะ
ครับ
narrative มันก็ซึมซับมาในราคาแล้วล่ะผมว่าวันนี้ต้องไปดู use case ละว่าใครจะทำได้ในในจีนนี่สนุกกว่าเยอะเลยครับในจีนนี่เห็น
ครับ
use case เยอะใส่ไปในแว่นตาแปลภาษากูตอนนี้คือสนุกสนานเลยที่จีนครับ
ครับ สุดท้ายครับพี่มี่อยากถามพี่มี่ว่าในมุมมองของนักลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ย เอ ไอ กับ วี ไอ นี่ไปด้วยกันได้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปหามูลค่าที่ยังถูกอยู่ต้องตอบว่าตอนนี้ เอ ไอ ก็ไม่ใช่แล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Berkshire Hathaway คุณปู่ Warren Buffett เองเนี่ยก็เพิ่งจะไปมีส่วนนะครับ เข้าไปลงทุนในกระแสอุตสาหกรรม เอ ไอ ในรอบนี้ด้วย เอ ไอ กับ วี ไอ จะไปด้วยกันได้ยังไงครับ
คือจริงๆคำว่า วี ไอ เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้หลีกพ้นหรือว่าฉีกออกไปจากคำว่า AI เนาะจริงๆ
ครับ
วี ไอ ก็คือเราลงทุนในธุรกิจที่เราคาดการณ์กระแสเงินสดในตลอดชีวิตมันได้ แล้วก็ discount มาเป็นมูลค่าปัจจุบัน เราต้องพิจารณาศักยภาพในการทำธุรกิจของเขาแล้วเทียบกับราคาในปัจจุบันนะครับนี่คือ concept หลักมีแค่นี้เนาะแต่คราวนี้ไอ้เรื่องของ AI กับกระแสเงินสดในอนาคตเนี่ยมันคาดการณ์ยาก
ครับ
ครับนึกออกไหมคือบริษัทต่างๆ ที่บอกยังทำเงินไม่ได้ ยังเผาเงินอยู่ยัง burn rate สูงอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าปีไหนๆมันจะทำเงินกลับมาได้เหมือนกับ Amazon ยุคก่อนหรือเปล่า บริษัทต่างๆ ที่เป็นเจ็ดนางฟ้าที่เมื่อก่อนขาดทุนแล้วพลิกมาเป็นกำไรเนี่ย มันเป็นภาพที่ชัดไปแล้วไง แต่วันนี้โอ้คนที่สนใจใน AI มันเยอะมากเลย แล้ว AI มันยังเหมือนว่าเอาตัวเรานะที่เป็นผู้บริโภคอ่ะ ผมมีเพื่อนหลายคนเมื่อก่อนเขาบอกโอ้โห Gemini ใช้ไม่ได้เลยเขาใช้แต่ ChatGPT วันนี้เขาบอกเขาใช้
ครับ
Gemini เยอะกว่า ChatGPT แล้ว มันก็ยากจะบอกว่ามันมันต้องรู้ให้ได้ว่าคนไหนจะชนะ เพราะคนที่จะชนะเนี่ยจะได้ free cash flow ที่เอามา valuation ได้คุณปั๊มนึกออกไหมครับแต่ถ้าเกิดคนที่แพ้เนี่ยโอ้มันอาจจะเขาเรียกยิ่งเป็นคนแพ้ที่ได้
ครับ
valuation ขึ้นมาแล้วนะมันถึงตลาดให้คุณค่าในช่วงก่อนมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการลงทุนที่อันตราย ผมเข้าใจว่า Gemini หรือ Google เนี่ยที่ที่ Warren Buffett ไปลงทุนเนี่ย มันน่าจะเป็นเพราะปู่เองก็เห็นศักยภาพมานานแล้วแหละ ผมจำได้เหมือนเคยฟังสัมภาษณ์ชาลีมังเกอร์มั้ง ที่เขาบอกว่าเฮ้ยบริษัทประกันของเขาเนี่ยก็จ่ายค่า pay per click เนี่ยสิบเซนต์ต่อคลิกนะเขาบอกโอ้เป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์มากเลย ค
ครับ
ือจริงๆเขาเห็นแง่มุมอื่นของ Google ที่เจ๋งมาแล้วเนาะเพราะนั้นมอง ecosystem ของ Google เนี่ยเขาเลย bet บางส่วนแล้วกัน bet บางส่วนของเขาคือมันไม่ได้เยอะนะ เดี๋ยวเราพูดว่าเอา Berkshire ซื้อ Google เลยนึกว่าเขาซื้อเยอะมาก คือถ้าเทียบกับ wealth เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เยอะ ถ้าเทียบเป็นหุ้นนี่คือโอ้โหเป็นอันดับสิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เยอะมาก เพียงแต่ว่าถ้าถามว่ามันมี stickiness มันมีผู้ชนะที่ชัดเจนหรือยังเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามันยังมันยังมองยาก แต่แต่เราอาจจะมอง step ถัดไปคือถ้า AI มันสร้าง use case ครับคุณปั๊บ
ครับ
แม้แต่หุ้นไทยเนาะที่เอ่อมีต้นทุนมีโครงสร้างต้นทุนที่หนาหรือเยอะเนี่ยแล้วสามารถจะใช้ AI มาลดต้นทุนได้เนี่ยบางทีอันเนี้ยจะเป็น next wave ของหุ้น AI ก็ได้นะครับมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้น AI เนาะเป็นอาจจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่แบบโอ้โหค่าใช้จ่ายสมมุติว่ามีปีหนึ่งห้าแสนล้านบาทอะไรเงี้ยคุณปั๊บถ้าเอา AI มาแล้วมันลดไปแสนล้านบาทได้เนี่ย ผมว่าธุรกิจพวกนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์จาก AI เหมือนกัน คือผมไม่อยากให้ไปมองไอ้ตัวที่แค่สร้าง AI นะพวกพวกพวกหลังๆเนี่ยอาจจะ valuation ง่ายกว่าก็ได้ครับคุณปั๊บ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่มี่มากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำมุมมองแล้วก็ให้ความรู้นะครับเรื่องของ AI ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี